สวัสดีครับชาวไอทีแกงแล้วก็ Bigglive บอร์ดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องรุ่นหนึ่งจาก Samsung นะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อประมาณเดือนกุมภาแต่ว่าทำว่าทำไมเราถึงได้มารีวิวตอนนี้นะครับ ก็ได้เหตุขัดข้องบางประการนะครับทำให้วิดีโอ Clip นั้นช้า แต่ว่าความจริงนั้นบทความเขียนเสร็จไปนานแล้วนะครับ Samsung Galaxy Camera ทู นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เราจะมาดูกันครับว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วเนี่ย อะไรดีขึ้นอะไรแย่ลงและอะไรหายไปบ้างนะครับ สำหรับตัว Samsung Galaxy Camera ทู นะครับ เริ่มจากส่วนแรกนะครับ ที่เป็นผิวของเครื่องของเครื่องนะครับ จะเป็นลายหนังนะครับ กล้องก็ยังคงเป็น ยี่สิบสาม เลนส์มุมกว้าง ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ ซูมได้ ยี่สิบเอ็ด เท่าเท่าเดิมนะครับ ชัตเตอร์ก็อาการเหมือนเดิมครับ ช้าเหมือนเดิม แล้วก็แต่ว่ามี เอ็น เอฟ ซี นะครับ คือแตะปุ๊บกับสมาร์ทโฟนรูปก็ sync เข้าไปนะครับ หน้าจอเท่าเดิมครับ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตรง ยู เอส บี นี้ก็จะเรียบร้อยขึ้นนะครับ ก็จะเป็นฝาปิด ปกติจะเป็น สายเกี่ยวนะครับ แล้วก็มีช่องร้อยสายนะครับ พร้อมกับรูหูฟังแน่นอนครับ เพราะมันเป็น Android ก็เลยฟังเพลงได้ ยังมีที่ใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ในแบตเตอรี่นั้นก็จะเปลี่ยนเป็น สองพัน มิลลิแอมป์ครับ เยอะขึ้นนะครับ ก็หน้าตาของกล้องจะเป็น อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ของกล้องดิจิตอลมากขึ้น ความจำนะครับ เพิ่มได้ด้วย micro เอส ดี สูงสุด หกสิบสี่ กิกก็ same กับรุ่นเดิม ช่องใส่ซิมหายไป คราวนี้จะใส่ซิมได้ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็ฝาปิดก็จะเป็นลักษณะเกลียวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มซูมนะครับ ในหน้าของ Android ก็จะเป็นการบวกลบฟังก์ชัน เอ้ยบวกลบเสียงนะครับ ปุ่ม power นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ แอล อี ดี Flash สมัยไหร่ Xenon Flash ครับ Xenon Flash ก็กดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งไป pop up ยาวขนาดนี้ออกมาจากเครื่องนะครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์เหมือนกันนะครับปุ๊บ เมื่อเบิร์ดเครื่องมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะบูตเข้าไปที่ ตัวของกล้องเลยนะครับ ซึ่ง ลูกเล่นที่เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งแรกก็คือ Smart Mode ที่เยอะขึ้นนะครับ เยอะระดับไหนก็เรียกว่าเต็มที่ยิ่งกว่า Samsung Galaxy เอ่อ เอส สี่ Zoom นะครับ ก็ถือว่ามีลูกเล่นให้เยอะ ตั้งแต่ การ Selfie Alarm นะครับ การถ่ายภาพเด็กนะครับ หยุดการเคลื่อนไหวก็ได้เหมือนเดิมนะครับ น้ำตกก็ได้นะครับ ซึ่งลูกเล่นของตัวเดิมนั้นจะน้อยกว่านี้เยอะนะครับ Android ที่ให้นะครับ เป็น Android สี่จุดสาม นะครับ ซึ่งในรีวิวผมจะไม่ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ทดสอบ benchmark ด้วย เพราะว่า ซี พี ยู นั้นมีการเปลี่ยนแปลงจาก หนึ่งจุดสี่ Quad Core เป็น หนึ่งจุดหก Quad Core ความจำในตัวเปลี่ยนจาก สี่กิกนะครับ เป็น แปดกิกก็สามารถรองรับอะไรได้เยอะขึ้นนะครับ แรมเท่าเดิม หนึ่งกิกนะครับ ความลื่นไหลก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ จุดเด่นของ Samsung Galaxy Camera ทู นะครับ แม้ว่าจะไม่มี ซิม สามจี นะครับ ที่สามารถใส่ได้อีกต่อไปนะครับ แต่ว่า ลูกเล่นของมันนั้น สามารถเล่นกับ เอ็น เอฟ ซี ได้นะครับ ก็อันนี้คือเป็นการเปิด เอ็น เอฟ ซี นั่นเองนะครับ โดยที่กล้องที่เสียบ เอ็น เอฟ ซี นั้นจะต้องติดตั้งฟังก์ชันบางอย่าง ไอ้ติดตั้งแอปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy Camera นะครับ Assist ตัวนี้นะครับ ก็คือเอาแตะแตะแตะนี่ปุ๊บ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะโหลดเอง จะบอกว่ามือถือ Samsung ด้วยกันเอง อย่างเช่น เอส ห้า เนี่ยครับ ก็ยังไม่สามารถจะโหลดได้นะครับ เอ่อ ไม่สามารถ ไม่สามารถโหลดได้โดยตรง คือหมายความว่า ก็ต้องโหลดแอป หน้าตาแอปก็ประมาณ แบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แตะปุ๊บเนี่ย รูปก็จะส่ง แต่ว่าตอนนี้คือไม่สามารถส่งได้ เพราะว่าผมต้องเปิดรูปก่อนนะครับ ประสิทธิภาพในการถ่ายก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ข้อดีของมันก็คืออย่างนั้นมี S Memo ซึ่งสามารถจดบันทึกได้นะครับ หน้าจอถือว่าใหญ่ แล้วก็ Android สี่จุดสาม คล่องตัวกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่ยังเป็นข้อติตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถต่อเชื่อม สามจี ได้นะครับ แล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยก็มี สี่จี ให้เล่นแล้ว แล้วด้วยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ อันนี้ก็คือเราซื้อมาถ่ายรูปนี่ครับ มันก็ประมาณนี้แหละ ถามว่าแบตเตอรี่อึดไหม สองพัน มิลลิแอมป์ถ้าสมมติว่าเราถ่ายรูปอย่างเดียวก็อยู่ได้ทั้งวันสบายมาก เอ่อ แล้ว ถ้าอนาคตจะเปลี่ยนแบตก็สามารถหาซื้อได้ ผมคิดว่าแบตเนี่ยก็คือเป็นแบตกล้องของ Samsung ทั่วไปนะครับ เอ่อ สุดท้ายราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็อันนี้ลองคิดกันดูนะกันนะครับว่า work หรือไม่ แต่ถ้าคิดว่าเป็นนักโซเชียลแล้ว คิดว่าตัวเองอนาคตอาจจะมีการทำสื่อ หรือต้องการแชร์งานให้กับลูกค้าได้ไวๆ แต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าระดับหนึ่งไม่ได้มากมายอะไรนัก Samsung Galaxy Camera ทู ก็ยังเป็นคำตอบอยู่นะครับ แต่ว่า ในงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่ก็ตัวเลือกกล้องเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ ลองไปเล่นดูนะครับว่า ตัวไหนถูกใจคุณนะครับมากกว่ากัน ก็สำหรับการรีวิว Samsung Galaxy Camera ทู ที่ดีเลย์มาประมาณ สาม เดือนกว่าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้กันครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นแกดเจิตอะไรนั้น หรือสมาร์ทโฟนเครื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ